โรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2488 นับถึงปีปัจจุบันมีอายุ 75 ปี ตราประจำโรงเรียนเป็นวงกลมล้อมรอบอักษรย่อวจ ภายใต้รัศมีมีคางเสือรองรับ สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว เหลือง สีเขียวหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีขาวหมายถึงความจริงใจและความบริสุทธิ์ ส่วนสีเหลืองหมายถึงการใกล้ชิดพระพุทธศาสนา จิตใจสงบ คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน คนดี กีฬาเด่น โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการสจี ชินอักษร และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่าย ปัจจุบันมีนักเรียนรวม 2,092 คน ข้าราชการและบุคลากรในโรงเรียนรวม 113 คน การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ทางโรงเรียนของเรามีการจัดเตรียมความพร้อมดังนี้ ในด้านของการบริหาร มีการจัดประชุมครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน มีคำสั่งการจัดชั้นเรียนและมอบหมายงานให้ครูผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีการวางแผน วางโครงการ มอบหมายงานให้บุคลากรได้รับรู้แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปี 2563 มีการดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดบริเวณ การจัดบริบทของโรงเรียน จัดอาคารเรียนที่ปลอดภัย มีการดูแลรักษา ตรวจสภาพระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย การจัดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ มีการดูแลรักษาความสะอาดของห้องน้ำ ห้องสุขา ระบบน้ำประปาที่เหมาะสม มีการดูแลรักษาความสะอาดห้องสมุดโรงเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ เป็นระเบียบ สะอาด เรียบร้อย มีการจัดที่สำหรับจอดรถจักรยาน รถจักรยานยนต์ จุดจอดรับส่งนักเรียน มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเดินทางไปกลับของนักเรียนอย่างชัดเจน การติดตามดูแลปรับปรุงแก้ไขจุดอันตรายในบริเวณสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย มีการจัดห้องปฏิบัติการห้องพิเศษทุกห้องให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีบรรยากาศน่าเรียน มีวัสดุอุปกรณ์พร้อมใช้งานและมีความปลอดภัย ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดหลักสูตรสถานศึกษา และนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ครอบคลุมทุกตัวชี้วัด จัดทำเอกสารแบบปพและอื่นๆของห้องเรียน เสร็จเรียบร้อยทุกชั้นเรียน และเป็นปัจจุบัน จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลของเด็กเรียนรวม IEP ครบทุกคน วางแผนการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในรูปแบบ Active Learning จัดทำสื่อการเรียนรู้ และจัดทำทะเบียนแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการจัดทำป้ายนิเทศการเรียนรู้และเป็นปัจจุบัน มีการจัดตารางสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยทุกชั้นเรียน และเป็นปัจจุบัน ด้านผู้เรียน ผู้เรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อย มีความกระตือรือร้นในการเรียน นักเรียนมีเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียน หนังสือเรียนครบทุกคน ผู้เรียนมีความพร้อมด้านการเรียน การจัดตารางเรียน มีอุปกรณ์การเรียนพร้อมเหมาะสมกับชั้นเรียน ด้านการดำเนินการตามมาตรการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนมีแผนคู่มือ มาตรการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีมาตรการในการคัดกรองวัดไข้ผู้เรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา มีมาตรการในการให้ผู้เรียนสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ทางโรงเรียนมีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ มีการจัดเว้นระยะห่างในห้องเรียน มีการจัดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส โต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ หรือบริเวณที่ใช้ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ และนี่คือการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรักความผูกพันของเราชาวเขียวขาวเหลือง เพื่อให้โรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม เป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าและสง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน